เคยเป็นกันไหม อยากเล่นแบดแต่ไม้ที่ใช้อยู่ตีไม่ถึงหลัง ตบลูกก็ไม่แรง คลิปนี้เรามีตัวช่วยที่ต้องลอง นั่นก็คือไม้แบด Kawasaki Four Seasons รุ่น Limited ที่ใส่สเปคมาอย่างคุ้ม ไม้แบดตัวนี้เป็นไม้สายบุก น้ำหนักเบา สี่ ยู แค่ แปดสิบสอง กรัม ด้ามจับขนาด จี หก สำหรับคนที่ชอบ grip เล็กๆ จะได้ตบมันๆ แบบกระชับมือ วัสดุตัวก้านเป็นเฟรมคาร์บอนไฟเบอร์ สามสิบ ที ที่ทั้งแข็งแรงและยืดหยุ่น และที่สำคัญตัวนี้มี Fish Mouth Core หรือที่บางแบรนด์เรียกว่า Energy Boost Cap ที่จะช่วยให้ไม้งอตัวได้ดีขึ้นทำให้ลูกออกแรงได้มากกว่าเดิม และจับถนัดมือสุดๆ หัวไม้ค่อนไปทางหนัก balance point อยู่ที่ สองเก้าแปด เหมาะสำหรับสายบุกที่ชอบตีลูกแรงๆ ส่วนตัวก้านค่อนไปทางแข็ง ให้ feel ดีดเด้ง ตีลูกได้แรงและแม่นยำ เหมาะมากกับคนที่เริ่มเล่นและอยากพัฒนาฝีมือ ตัวนี้จะขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง สามสิบสอง ปอนด์ สายตีแรงบอกเลยว่าเอาอยู่ ตีง่ายหน้าไม้ไว เซฟถึงหลัง และก็คุมลูกได้ดี รุ่น Four Seasons นี้จะเป็น limited นะครับ ซึ่งก็จะมีสีสีสีฤดู ก็คือฤดูร้อน ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว ก็เลือกตามสไตล์ของแต่ละคนได้เลยนะครับ เขาบอกว่าสวยทุกสีเลย แถมยังมาพร้อมซองไม้แบตสีสวยๆ พร้อม grip แล้วก็มีบริการขึ้นเอ็นให้ฟรีด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งไม้แบตที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ไม้แบตสเปคเทพ ตีง่าย บุกมัน และวัสดุระดับท็อปในราคาสุดคุ้ม จัด Kawasaki Four Seasons จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ